สาธุสาธุสาตุสาธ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 ุ eh 2 3 2 3 2 2 1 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 ก็ขอเชิญลบนุนกันจันยะหาวารีวาปุลาปริปุเรจิสาภังเอวะเมวะอิโตจินังเปตานังอุปปัปปตีติตังปติตังตุมหังคิปเมวะตมิจตุจัเปปุเรตุสังตัปป กันโทปนารโตยะธา,ามณิโชติรโตยะธา,ากับิติโยวิวาจัมตุสาพโรโพวินันต,ตุมาเตปวัตวันตาราโยสุทีทิทายุโกภาวาอภิวาทนาสีริสานิจังโุตตาปัจญิโนจัณ ตาโรธรรมวันทันติอายุวันโนสุข,ขงังพระรางขอให้มีความสุขมากนะปัจจุบันทุการะกา